แฟนคลับปลื้มใจแทน ปลื้มใจจนน้ำตาไหล ปลื้มแทนน้องคอปเตอร์ ที่ล่าสุดออกมาโพสต์มาแชร์ แล้วก็ได้เปลี่ยนนามสกุลใหม่เป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้เฮาก็ได้เห็นน้องคอปเตอร์ได้แชร์ออกมา ได้แชร์ตอนที่น้องร้องรำอยู่ที่เพจศิลปินภูไทนี่เนาะพี่น้องเนาะ ที่อยู่กับปู่วี เพิ่นเอิ้นปู่วีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วได้แชร์ออกมาก็บอกว่า ฝากไว้นำแหน่เด้อครับแม่แม่ แม่แม่มักบ่น้องคอปเตอร์ วงศิลป์ ดีใจกับน้องคอปเตอร์ไหมครับ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกคนที่เอ็นดูผมมาโดยตลอด ปีนี้ผมได้บ้านใหม่สองหลัง และผมขอให้สิ่งใหม่ๆ และผมขอให้สิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในชีวิตผม และชีวิตแม่ๆ ให้มีแต่ความเจริญ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ไปพร้อมกับลูกด้วยเทอญ สาธุ แฮชแท็กน้องคอปเตอร์วงศิลป์ แฮชแท็กบ้านฮักน้องคอปเตอร์ 1 แฮชแท็กบ้านดุกดิกฮัก แฮชแท็กศิลปินภูไท แฮชแท็กปู่วีรพงษ์วงศิลป์ นี่เนาะ น้องคอปเตอร์ก็ได้โพสต์เมื่อคืนนี่ค่ะพี่น้อง แล้วคุณปู่ก็โพสต์ ปู่วีรพงษ์ พ่อวีรพงษ์ค่ะ เพจพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ ศิลปินภูไท เพิ่นก็ได้โพสต์ว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ และดีใจที่บักหล้าอยากมาสืบสานวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา นี่ล่ะค่ะ น้องคอปเตอร์กะเก่งในด้านหมอลำนะพี่น้อง ด้านหมอลำ ด้านเป่าแคนค่ะ ก็ได้รับโอกาสดีๆ จากคุณพ่อวีรพงษ์ ให้น้องไปใช้นามสกุลไปอยู่ด้วยที่ศิลปินภูไท แฟนคลับก็เข้ามาแสดงความยินดีมากมายค่ะพี่น้อง ว่าอยากให้บักหล้านะตั้งใจเด้อ ตั้งใจเอาคักๆ และแฟนคลับบอกว่าดีใจน้ำตาไหล ตั้งใจเด้อลูก อย่าให้ปู่ผิดหวัง แม่จะตามให้กำลังใจตลอดเลย ผู้นี้บอกว่าบักหล้าได้โอกาสใหม่แล้ว ตั้งใจเอาเด้อหล้า ถูกที่ถูกเวลา ปังๆ ไปหนาครับพระเอกน้อย มาถูกที่แล้วครับคนเก่ง บักหล้าเก่งคัก หล้าแม่คือปังแท้ เดี๋ยวนี้แหมค่ะ พี่น้อง ล่าสุดก่อนหน้านั้น น้องก็ได้ไปขึ้นปิดวงของสาวน้อยเนาะ ก็ได้พวงมาลัยร่วมแสนค่ะพี่น้อง โอ้ย น้องคอปเตอร์เดี๋ยวนี้ก็คือมีผลงานต่อเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง บ่ได้หยุด ไม่ได้หยุดพัฒนา ก็พัฒนาการ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ เพราะน้องก็ต้องโตไปข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องมีความพัฒนาไปเรื่อย รอยยิ้มน้องเหมือนมีความสุขมาก เป็นศิลปินต้องแต่งตัวเป็นบุคลิกดี วันนี้ผ่านครับคอปเตอร์ มีโอกาสแล้วตั้งใจและสู้นะครับลูก อันไหนที่ไม่ดีก็ปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะครับ ขอให้หนูเติบโตเข้มแข็งกับทุกเรื่องที่พบเจอ ขอให้หนูดังๆ ปังๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปครับ นี่ล่ะค่ะพี่น้องแฟนคลับก็ ส่วนมากแฟนคลับก็เข้ามายินดี แล้วก็อยากให้น้องคอปเตอร์ตั้งใจ ตั้งใจทำให้ออกมาดีที่สุด อันไหนเคยผิดพลาดไปแล้วก็ขอให้มันผ่านไป ขอให้วันใหม่วันที่ดี แล้วก็มาอยู่กับพ่อวีรพงษ์กับปู่เนาะ เพิ่นเอิ้นปู่ ก็ขอให้ตั้งใจ ตั้งใจฝึกฝน ตั้งใจฝึกร้องฝึกลำ ซ้อมเอา แล้วก็ตั้งใจปรับเปลี่ยนบุคลิก ปรับเปลี่ยนวินัย นี่ล่ะ ปรับเปลี่ยนวินัย ปรับเปลี่ยนนิสัย สิ่งที่เจ้าของผ่านมา ที่เจ้าของเป็นมา อันใดมันบ่ดีก็บ่ต้องเอามาเฮ็ด อันใดมันดีเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง เพราะว่าคือว่านั่นแหละ น้องก็เหมือนว่าน้องก็ยังเด็ก ก็ยังต้องค่อยๆ สอน ค่อยๆ สั่ง ค่อยสอน ค่อยๆ ซึมซับไป ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ค่อยสอนไปจั่งซี้นะ บางคนก็อย่าให้ท้ายเกินไปประมาณนี้แหมพี่น้อง วันนี้หนูสดใสมากๆ เลย รอยยิ้มหนูมีความสุข ขอให้หนูมีความสุขแบบนี้ทุกวันนะครับ เต้าคอปเตอร์คนหล่อ แล้วก็แฟนคลับคนนี้ก็บอกว่าอยากให้ตั้งใจเอาเด้อ ส่วนมากแฟนคลับก็สิเว้าคือกันค่ะ อยากให้น้องอะตั้งใจเอา ได้ไปอยู่กับปู่วีล่ะ ฝึกฝน ฝึกร้อง ฝึกลำเนาะ ให้บักหล่าเก่งอยู่แล้วสู้ครับ เป็นกำลังใจให้ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แฟนคลับต่างคนต่างก็ดีใจกับน้องคอปเตอร์มากๆ ขอให้หนูเป็นหมอลำที่โด่งดัง มีชื่อเสียง มีคนรัก คนเมตตาตลอดไปนะครับ ดีใจกับน้องคอปเตอร์ด้วยครับ ดีใจกับน้องคอปเตอร์ด้วย ลูกชื่อนี้เหมาะกับหนูมาก น้องคอปเตอร์วงศิลป์ ศิลปินภูไท ติดตามหล่าตลอด แล้วก็จะติดตามต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ น่ารักแท้ลูก ยิ้มมีความสุขหลายๆ แม่ก็ยิ้มนำ นี่แหละค่ะพี่น้อง แฟนคลับที่เข้าใจที่ตามน้องก็เยอะอยู่ค่ะพี่น้อง ก็ตามน้องไปหลายอยู่ ตามน้องจากค่ายเก่าจั่งซี้ก็สนับสนุนน้อง แต่ว่าคนที่มันมีดรามงดราม่าออกมาว่าบางเทื่อก็เข้าข้างน้องเกินไปจั่งซี้แหมพี่น้อง บางทีถ้าไม่ถูกเราก็ไม่อยากให้เข้าข้าง เพราะว่าก็คือเฮาสอนลูกสอนหลานเนี่ย คนมีลูกมันสิเข้าใจเด้ คันเฮาเออออตามใจเขาว่าคันเขาอยากได้นั่นได้นี่ต้องซื้อให้เขาจั่งซี้ มันก็บ่ถูกต้อง แล้วก็พอคนอื่นมาด่าลูกเฮา เฮาก็เครียดว่าเขามาด่า ทั้งที่ลูกเฮาน่ะนิสัยบ่ดี นิสัยจั่งซั้นจั่งซี้ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เฮาก็อยากฝากไว้แน่ว่า ถ้ารักศิลปินน่ะ รักให้ถูกทาง ถ้ามีลูกก็รักลูกให้ถูกทาง บ่แม่นว่าสิตามใจไปซะทุกเรื่อง เพราะว่าเด็กก็คือเด็กอยู่วันยังค่ำ ถ้าเราตามใจเขา เขาก็จะได้ใจ เราต้องสอนให้เขาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพที่ดีในวันหน้า ต่อไปเขาจะได้อยู่กับคนในสังคม โดยที่ไม่มีข้อติ โดยที่คนอื่นอยู่กับคนอื่นแล้วคนอื่นเขารักเขาเอ็นดู นี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็เห็นมาหลายคนแล้ว บางคนน่ะ ก็คือจะไม่มองอะไรเลย จะไม่สนใจอะไรเลย จะสนใจแต่ศิลปินที่เจ้าของมัก พอเขาเว้าหยังก็สิเชื่อ สิเชื่อจั่งซี้นะ เพราะว่าเพจเพื่อนๆ น่ะที่ทำน่ะ ช่องทุกช่องทุกสื่อน่ะ เพื่อนหลายคนนะ เขาทำเงี้ย เขาโดน เหมือนเขาโดนแฟนคลับบางคนเนาะ เฮาบ่ได้รวมเด้พี่น้อง เฮาบ่ได้รวมแฟนคลับของน้องคอปเตอร์ทุกคน เราพูดถึงบางคน เข้าไปทักแชทบอกว่าไม่อยากให้ทำข่าวน้อง ทั้งที่เขาก็เป็นสื่อ แล้วเขาทำข่าวน้องก็ทำข่าวดี แล้วเราไม่สามารถห้ามคนคอมเมนต์ได้นะ ว่าคนนี้ก็ต้องคอมเมนต์ดีๆ นะ อย่างงู้นอย่างนี้ แต่เราน่ะ ส่วนมากเราจะทำข่าว เราจะพูดให้ดีๆ เลย เราไม่เคยแบบว่าจะให้ทัวร์มาลงน้องอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะว่าแฟนคลับเขาก็สิมีหูมีตาเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเขาก็สิมีหูมีตาของเขาอยู่ บ่แม่นว่าเขาสิฟังสื่อไปซะทุกเรื่อง เขาก็ฟัง เขาก็เห็นกับตา บางทีเขาก็เห็นกับตาด้วย บ่แม่นว่าอาจจะมื่นหูมื่นตาเข้าข้าง แล้วก็ไปด่าเบิดทุกสื่อจั่งซั้นน่ะ สื่อทั่วประเทศไทยมันมีกี่ช่อง มันมีตั้งหลายร้อยพันช่อง เราไม่สามารถไปด่าเขาได้ทุกช่อง อันนี้เรามองดูที่ตัวศิลปินเราดีกว่าค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าจะไปสอนเขาจั่งซั้นจั่งซี้ ทั้งที่เขาก็เฮ็ดข่าวให้อยู่ เพื่อนเราเจอหลายคน แต่เราก็ไม่ได้เจอหรอก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอไหม แต่มันก็ต้องมีค่ะพี่น้อง มันมีอยู่ บางคนก็ทักมาหลังบ้าน ทักมาแชท หรือว่าพิมพ์ข้อความก็ว่าเฮาเฮ็ดข่าวน้องให้เสียหาย คนมาด่า คนมาด่ามงดราม่าจั่งซี้แหม มันก็มีประเภทนั้นก็มีอยู่ เพราะว่าเราก็ทำข่าว ส่วนมากเราก็ทำแต่หมอลำรุ่นเด็กๆ รุ่นเด็กเล็กๆ บางเทื่อเขาก็รับดราม่าบ่ได้เนาะพี่น้อง ถ้ารับดราม่าไม่ได้ คุณจะไม่มีจุดยืนในสังคม คุณจะไม่มีจุดยืนในการเป็นศิลปินที่มีคุณภาพนะคะ คุณต้องรับดราม่าได้ในเรื่องที่มัน เพราะว่าเฮาก็บ่สามารถสิไปคุมทุกคอมเมนต์ได้ แม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้อง เราก็ต้องดูความเป็นจริงด้วย นี่แหละ เฮาก็เลยฝากไว้แน่ ฝากไว้สำหรับ FC บางคนที่ไม่เข้าใจ นี่ล่ะ แต่ว่าพอเฮาเห็นคลิปนี้ เฮาออกมายินดีเด้พี่น้อง เราออกมายินดีให้น้องนะ เราออกมาอย่างเช่น วันนี้เมื่อคืนเนาะ น้องคอปเตอร์ได้เปลี่ยนนามสกุลเป็นน้องคอปเตอร์วงศิลป์แล้ว เราก็ดีใจด้วย แฟนคลับก็มาดีใจ แล้วเราก็พูดถึงแฟนคลับมาแสดงความยินดีกับน้องเยอะมาก แล้วก็ดีใจจนน้ำตาไหลจั่งซี้แหมพี่น้อง แล้วก็ปลื้มใจ แล้วก็แฟนคลับก็บอกว่าให้ตั้งใจเด้ ต่อไปนี่ ให้คอปเตอร์นั้นตั้งใจเฮ็ดคักๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟังเนาะ ให้ตั้งใจเฮ็ดคักๆ อันใดที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป ปรับปรุงเอา อันใดที่มันบ่ดีก็ตัดออก อันใดที่มันดีก็เก็บมาเฮ็ดจั่งซี้แหม นี่แหละ เฮาก็เลยอยากมาฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ